สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดริมทางนะครับ เป็นตลาดอาหารป่า เขาเอิ้นว่าตลาดอิหยังกว่าครับแม่ค้าเนี่ย
หนองผือใหญ่ค่ะ
ตลาดของป่าหนองผือใหญ่บ่ครับครับนี่มดแดงบ่แม่เป้งบ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ เป้งมดแดงค่ะ
กินได้เลยบ่เนี่ย
กินได้เลยค่ะ
เจ้าขีดอิหยังไว้ขาวๆรอบๆมันเนี่ย
อันนี้ซอก
ขีดไว้เฮ็ดหยังล่ะ
ขีดไว้มดมัน
โอ้ ย่านมันมากินบ่ครับ โอ้ จักบาทนะครับจานหนึ่งเนี่ย
50 ค่ะ
จานละ 50 บอก อันนี้บกนี่กินได้เลยบ่หรือจังใดเนี่ย
อันนี้ต้องไปคั่ว
โอ้ ต้องไปคั่ว จักบาท จักบาทครับเนี่ย
ถุงละ 30 ก็ 50
โอ้ บ่แพงเนาะครับ หน่อไม้ก็สดๆจากแถวนี้เลยบ่ครับเนี่ย
หน่อไม้สดๆเลยค่ะ
โอ้ ตลาดของป่าหนองผือหยังก่อครับ
หนองผือใหญ่
อ๋อ ตลาดของป่าหนองผือใหญ่ ตำบลนาโพธิ์กลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ้าว ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมย่างชมเบิ่งก่อนเด้อ ย่างชมเบิ่งตลาดนะครับ พี่น้องครับ ตลาดของป่าริมทางบ้านหนองผือ แม่นบ่ครับ เห็ดแฮงหลายบ่ยาย แม่นบ่ โอ้ ช่วงนี้เห็ดมันเริ่มเบิดแล้วบ่ครับเนี่ย โอ้ ครับ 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 ต้องมาเช้าๆบ่ครับ จั่งสิเห็นหลาย โอ้
3 โมงเช้า 4 โมงเช้าเห็ด
แม่นบ่ หลายเลยบ่ครับ 3 โมงเช้า 4 โมงเช้านั่นล่ะครับ คุณผู้ชม
ออกมาแต่ป่า
เออ เพิ่นบอกว่าเห็ดมาจากป่า เขาก็มาวางนี่เลยบ่ครับ มาขายอยู่นี่เลย
แม่น ศูนย์รวม
โอ้ย ศูนย์รวมอยู่นี่เลย บ้านหนองผือใหญ่ว่าติ
แม่นค่ะ ทางเข้าน้ำตกสร้อยสวรรค์ค่ะ
โอ้ ทางเข้าน้ำตกสร้อยสวรรค์ ทางเข้าหนองผือใหญ่เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ คือ ตลาดของป่าครับพี่น้องครับ ตลาดของป่าบ้านหนองผือใหญ่ อุ้ย นี่แมงทับตัวนี่ โอ้ ปีกมันบ่ครับเนี่ย เอาไปประดับแม่นบ่ครับเนี่ย ตัวนี้เห็ดก็มีครับ โอ้ อยู่พุ่นก็มีคือกัน งามเลยเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ เอา ขอบคุณครับ บักข้าวโพดก็มีนะครับ พี่น้องครับ นี่คือตลาดของป่าบ้านหนองผือใหญ่ ตำบลนาโพธิ์กลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เห็ดสดๆเลยครับ โอ้ บ่แม่นเห็ด โอ้ย เว้าผิด หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้สดๆจากป่าเลยพี่น้อง
มันนกมันเทียนก็มี
เออ ขายจังใดครับนี่ ถุงละจักบาท
มันนกบ่คะ
บ่ ไอ้หน่อไม้นี่
หน่อไม้ถุงละ 20 บาทจ้ะ
โอ้ ถูกๆเลยครับพี่น้อง บ่แพงเลยครับเนี่ยเนาะ
แพงจ้ะ บ่แพง
เออ สดๆ 20 บาทนี่บ่แพงเลยครับนี่พี่น้องนี่ ถือว่าบ่แพงเลยนะครับ พี่น้องครับ สุดยอด สุดยอดพี่น้องครับ ตลาดของป่าบ้านหนองผือใหญ่ ผู้ใดผ่านมาถนนเส้นนี่ เขาเอิ้นว่าถนนเส้นหยังก่อครับเนี่ย เส้นโขงเจียมไปไสก่อ ไปทางหน้านี่ โขงเจียมไปเขมราฐบ่ครับเนี่ย อ๋อ โขงเจียมเขมราฐเนาะครับเนาะ ฮอดบ้านหนองผือใหญ่นี่ก็สิเห็นเลยนะครับ พี่น้องครับ มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อครับ ของป่า เห็ดก็มีครับพี่น้องครับนี่ ขั่วแล้วก็มีพร้อมตัวนี่ โอ้ ขั่วแล้ว อันนี้แม่นอีหยังครับนี่ หม้อนึ่งนี่ หม้อนึ่งอีหยังครับเนี่ย โอ้ ลูกชิ้นก็มีนะครับ พี่น้อง ไผหิวข้าวกินได้เลยเนาะ
แม่นค่ะ มาหาเห็ด
โอ้ มาหาเห็ดกินได้เลย ลูกชิ้นก็มีนี่ ของป่านี่ผมมักหลายครับพี่น้องครับเนี่ย เอาละครับพี่น้องครับ ไผมาทางโขงเจียมก็มาแวะเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ตลาดนี่ ไปละครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ